เราทำงานทุกวันนี้เพราะอะไรคะ เพราะเพื่อจะได้เงินไปซื้อของที่อยากได้หรือกินของที่อยากกินหรือไปเที่ยวที่อยาก
เพื่อ มีความสุข
ใช่เอาเงินไปแลกกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญ
เพื่อได้สิ่งนั้นมาแล้วมีความสุข
ความสุขจากเงินนะคะ มันยังไงคะพี่พอ
ความสุขจากเงินเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีความสุขที่ผ่านวัตถุเงินน่ะสามารถซื้อได้
ของที่เราอยากได้
อ่า ถ้ามันมีเงินอันเนี้ย มันจะได้อันนั้น และสิ่งสิ่งนั้นที่เรารู้สึกว่าอยากได้มันจะผ่านขั้นตอนเดิมที่เราเคยคุยกันไว้ว่า เราต้องให้ค่ามันก่อน
ค่ะ
คนที่ให้ค่ามีคุณค่าก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ้ย อันเนี้ยฉันอยากได้
ใช่
กระบวนการของเงินน่ะ มันจะได้ผ่านกระบวนการเหล่านี้ คือฟังมาก่อน ได้ยินมาก่อนว่าสิ่งนี้มีดีมีค่าอย่างนี้
ดีค่ะ
เราตัดสินใจเชื่อตามว่าสิ่งนี้ดี เราจะเกิดความอยากได้ เราจะต้องหาเงิน อ้าว งั้นแปลว่าถ้าคนไหนมีพันรายการกับคนที่มีสิบรายการ ความสุขง่ายยากต่างกัน อยู่ที่เราเลือก เราจะเลือกพันอย่างก็ได้ เราไม่ได้ผิดนะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะนั่นความสุขของเราใช่
เราก็แค่ขยันหาเงินหน่อย <laughs> เราก็แค่ขยันหาเงินหน่อย มันเหมือนกับเราอยากได้ของพันอย่างอะ แล้วมันได้ไม่ครบอะ เหมือนคอลเลกชัน เราอยากได้คอลเลกชันเอ่อของ หนึ่งพัน ชิ้น แต่มันไม่ครบสักทีอะ มันก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อให้มันครบ ตราบใดที่มันยังไม่ครบ เราก็รู้สึกว่ามันยังขาด จะอยากได้อาร์ตทอย จะเอาอาร์ตทอยมาได้ยังไง
ต้องใช้เงินซื้อใช่ค่ะ
ต้องมีเงิน โอเค สำหรับคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าอาร์ตทอยมีค่า ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้ต้องใช้เงินไหม
ค่ะ ไม่
ไม่
ไม่เอาเงินไปเสียกับตรงนั้น
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าคนคนนี้เป็นคนที่เอ่ออยู่ในโลกที่มีสังคมคอยกรอกข้อมูลให้ตลอด และไม่ได้มีอิสระในการคิด สังคมบอกว่าอันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้มีค่า อันนี้ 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 อันนี้
ก็คือไปตามกระแส
อาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ จริงๆเขามีสิทธิ์ กระแสไม่ได้ผิดอะไรนะครับ กระแสเขาจะไปตามเรื่องปกติของเขา แต่ตัวเองมีมีอิสระ มีสิทธิ์ที่จะเห็นตามไหม อันนี้
ชอบด้วยอ่ะ
อันนี้อยู่ที่คนนั้น อ่าใช่
อ่า
แต่เขามีสิทธิ์
ค่ะ
เขาใช้สิทธิ์นั้นไหม เออ ถ้าเขาอันนี้ก็ให้แต้มบวก อันนี้ก็ให้แต้มบวก อ่า อาร์ตทอย เอ่อ หรือว่าจะเป็น
สแตมป์
อาจจะแต้ม
เสื้อผ้ากระเป๋า
เชื่อป่ะอ่า ถูก อ่ะ ไหลมาเลยครับไหลมา
โอ้โหเยอะมากที่อยากได้อ่ะ
ในเมื่อเราตามสังคมโดยที่เราไม่ใช้สิทธิ์ของเราเลย เรามี หนึ่งพัน รายการ กว่าที่เราจะมีความสุขจากการที่เราอยากได้มาถูกไหม และเราต้องได้มากว่าที่เราจะมีความสุขครบตรงนั้นน่ะ เราต้องมีเงินมากขนาดไหน
ทุกคนคะเราทำงานทุกวันนี้เพราะอะไรคะเพราะเพื่อจะได้เงินไปซื้อของที่อยากได้หรือกินของที่อยากกินหรือไปเที่ยวที่อยาก
เพื่อ มีความสุข
ใช่เอาเงินไปแลกกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญ
เพื่อได้สิ่งนั้นมาแล้วมีความสุข แต่ถ้าสมมติเรามีเงิน เอาไปแลกสิ่งนั้นมา แล้วสิ่งนั้นสรุปสุดท้ายไม่ทำให้เรามีความสุข เราจะไม่อยากได้ จริงๆอ่ะ เรากระโดดข้ามไปเลยก็ได้ เราอยากได้ความสุข เราไม่ได้อยากได้สิ่งของนะ เราอะอยากได้ความสุข เราก็เลยจะต้องมีเงื่อนไขว่าหาเงิน เพื่อเอาสิ่งนั้นมาเพื่อมีความสุข ไม่ได้แปลว่าการที่มีความสุขจากการที่มีวัตถุหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ อย่างสมมติว่าบางทีเราอาจจะต้องทานอาหาร อย่างเงี้ยครับ สำหรับคนที่ทานอาหารแล้วจะต้องเป็นอาหาร ที่แพงถึงจะมีความสุขก็ต้องขยันนิดนึง
อืม
คนที่ทานอาหารแล้วเอ้ยทานได้รสชาติพอประมาณก็ทานได้ อันนี้เนี่ยก็หาเงินไม่ต้องเยอะมาก <laughs> ก็มีความสุข ความสุขของสองคนไม่ได้ต่างกันนะ ต้องเข้าใจก่อน เวลามันสมหวังอ่ะ ความสุขมันออกมาเท่ากัน เวลาที่มันไม่สมหวังความสุขไม่เท่ากัน คนหนึ่งอยากจะกินอาหารแพง แต่ไม่ได้ไม่ได้กิน มันไม่ได้เกิดความสุขจากการสมหวัง แต่อีกคนนึงอ่ะ อืมเอาละผัดกะเพราจานนึงอยากกินมากเลยชอบมากเลยคุณป้าร้านนี้อร่อยของโปรดก็ได้ทานก็มีความสมหวัง คนนี้มีความสุขไปแล้วนะ อีกคนนึงอ่ะยังนะ รอก่อน <laughs> ทั้งหมดเราเลือกเอง เราเป็นคนเลือกเอง มุมนึงเกี่ยวกับเงินก็คือบางคนมองว่าเงินเนี่ยกลายเป็นปีศาจ อุ้ยเงินนี่คือเป็นสิ่งที่ทำร้ายคนจริงๆเงินไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ
จริง
เงินก็เป็นแค่เครื่องมือ มีก็ไม่ได้เสียหายอะไร เขาเป็นแค่เครื่องมือครับ ถ้าเราใช้เป็น แต่บางคนเข้าใจว่าอ๋อเงินนี่คือทำร้ายคน เปล่าเลย เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราจะใช้เงินนี้ทำประโยชน์อย่างไร เงินก็คือเงินมันเป็นเครื่องมือฮะ เหมือนเครื่องมือเอาใช้ประโยชน์ก็ได้ เอาไปทำโทษก็ได้ คนบางคนมีเงินมาก เอาไปใช้ผิดทาง คือนำทำความเสียหายกับคนอื่นเยอะ
จะบอกว่าเรื่องเนี้ย โอ้โห เราคุยกันมาก็หลายเรื่องค่ะ <laughs> พอมาเป็นความสุขจากเรื่องเงินเนี่ย ในหัวพี่ก้อยคือ โอ้โห อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด มันมีหลายมุมมองมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งมุมมองจากพี่พอที่อธิบายว่าในมุมมองพี่พอจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
แล้วพี่ก้อยก็เชื่อว่าในมุมมองของเพื่อนๆอ่ะ มันจะมีมุมแย้งบ้างแหละโอ้โห
อีกหลากหลายครับ topic นี้จะยิ่งใหญ่อลังการมาก
ไม่ สำหรับฉันมันอย่างนั้นสำหรับ
สุขที่เห็นต่างมันจะ แตกต่างกันเยอะมาก
ใช่ค่ะรายการเราก็คือสุขที่เห็นต่างเพราะฉะนั้นการเห็นเหมือนกันต่างกันไม่ใช่เรื่องผิดถูกค่ะ แต่เราแค่อยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ใช่
เราอยู่บนสังคมในปัจจุบันนี้นะคะ มีความสุขให้ได้ในความคิดเห็นที่มันแตกต่างออกไปแล้วเรามาแลกเปลี่ยนกันค่ะ
ครับ ความคิดเห็นดีๆมักมีอยู่ในคอมเมนต์นะครับ
มาร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้เราเห็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ